เดี๋ยวเราไปตามทีหลังได้
เจ้าหน้าที่ครับช่วยช่วยดูแลผมด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันบุกมาต่อยผมนะฮะ
เราไปแจ้งความสอนอได้เลย
ครับยังไงถ้าเขายังไม่ไปตำรวจ
ผมผมให้ลง เอาลง
ทำไม
ไป
อย่านะ
ตกไงทำไมอ่ะมึงหัดร้องชอบดีดกีตาร์ร้องเพลงเลยเหรอฮะ
เดี๋ยว
ฮะเพ่เพ่เพ่พี่กลับบ้านนะดีแล้วพี่บ่าว
ก็ดูสิมันหาเรื่อง
ผมกลับอยู่แล้วดิผมกลับอยู่แล้ว
แล้วพี่มาอยู่แถวนี้ทำพี่
แล้วผมต้องรอเก็บของก่อนดิ
ฮะ
ปกป้องสถาบันยังไง
ผมอยากกับพี่บ่าวมาอยู่ตรงพี่นี่
เดี๋ยวเก็บของแล้วจะเลิกแล้ว
เอาเอาเอาพี่ก็เก็บกับของกลับบ้านไปนี่พี่
ผมจะเลิกอยู่พอแล้ว
น้องข้างในด้วยน้องบ้านข้างใน
อ่า
ผมเลิกอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง
ไอ้พวกสุดโต่ง
อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาวันหลังอะพี่อย่าทำแบบนี้
มึงไม่รู้ข้อมูลไอ้เหี้ยอะไรมึงอย่าพูด
มันไม่ดี พี่ว่าพี่ผมผมบอกพี่บ่าวตรงๆนะพี่บ่าวกลับลูกกลับบ้านนะดีแล้วเนี่ย
ไม่
เฮ้ยพี่น้อง
ไปทำมาหากินดีแล้วนี่
พี่พี่น้องกกปสก็เพื่อผมรู้เอา
แม่งปกป้องสถาบันทำนิสัยเหี้ยอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมันเหยียบมันเหยียบนั่นเลยเหี้ยมันอยู่ข้างบนเหยียบได้ไงเขาแค่ยืนเฉยๆพี่เขาแค่ยืนเฉยๆ
อะไร อะไร
เขาแค่ยืนเฉยๆ
อ๋อ
เขาแค่ยืนเฉยๆพี่ไปบอกเขาเลยเขาบอกพี่น้องเขายืนเฉยๆน้องเขายืนเฉยๆ
พี่ใจเย็นๆดิ พี่ก็ใจเย็นๆดิ
เอาอย่างที่อยู่ไหมความมันทำไอ้พวกระยับฮะมึงเนี่ยตัวดีมากันเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ยนี่ว่ามึงดูเขาตลอดใช่ไหมดูเขาตลอดใช่ไหม
ใช้ไปเดี๋ยวกูตบไปสัตว์มึงใช้ไปเดี๋ยวกูตบ
ตีนย่ำหน้าเลยมา
ไปจากบริเวณนี้
เห็นไหมเห็นไหมมันจากตำรวจได้
มันออกไปตำรวจกดดันมันออกไป
ไม่งั้นก็ทะเลาะกันอีกนะครับ เอางี้ ให้ผมเก็บของได้ไหม ก็อย่ามายุ่งผมผมเก็บของแล้ว
บอกมาตั้งเป็น
เลิกเลยเลิกเลยพวกมึงต้องเลิกเลยพวกมึงต้องเลิกก่อนได้ไอ้สัสเฮ้ย.